ในเช้านี้เราเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะครับ ชีวิตของเราสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการขอบพระคุณ ถ้าเราขอบคุณ ทุกอย่างก็จะจบ แต่ถ้าเราบ่น ทั้งวัน ก็ไม่จบอะครับ ฉะนั้นเวลานี้เราจะขอบคุณพระเยซูด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรามอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี ทรงพระคุณมากมีเราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่งพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเราขอบคุณพระเยซูนะครับเราจะร้องด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรามอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมีทรงพระคุณมากมีเราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา ฮาเลลูยา พระองค์เป็นทุกสิ่งพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งเป็นพระเจ้า เราเปล่งเสียงร้อง เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระ นามฮาเลลูยา ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็น ทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา
อาเมน
เวลาต่อไปนะครับเราจะมารับฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 9 ข้อที่ 10 นะครับ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 9 ข้อที่ 10 นะครับ กล่าวอย่างนี้ว่า มือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำการนั้นด้วยเต็มกำลัง เพราะว่าในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้นไม่มีการงานหรือความคิดหรือความรู้หรือปัญญา วันนี้อยากจะหนุนใจนะครับพระวจนะของพระเจ้าเรื่องทำทุกอย่างเต็มกำลังอาเมนไหมครับ
อาเมน
หัวข้อเรื่องนะครับทำทุกอย่างเต็มกำลัง พระวจนะของพระเจ้าในปัญญาจารย์บทที่ 9 ข้อที่ 10 นะครับกล่าวอย่างนี้ว่ามือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำกันนั้นอย่างเต็มกำลัง มือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำอย่างเต็มกำลังอาเมนไหมครับ
อาเมน
พูดกับคนข้างๆของเราว่า มือของเจ้าจับงานอะไร จงทำอย่างเต็มกำลัง
มือของเจ้าทำงานอะไรทำอย่างเต็มกำลัง
และพูดกับตนเองว่า ข้าพเจ้าจับงานอะไรข้าพเจ้าจะทำอย่างเต็มกำลัง
ข้าพเจ้าทำอะไรข้าพเจ้าจะทำเต็มกำลัง
พูดอย่างมั่นใจหน่อยครับ ข้าพเจ้าจับงานอะไร
ข้าพเจ้าจับงานอะไร
ข้าพเจ้าจะทำอย่างเต็มกำลังของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะทำอย่างเต็มกำลังของข้าพเจ้า
เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านะครับบอกกับเราว่ามือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำกันนั้นอย่างเต็ม กำลัง พี่น้องที่รักครับ วันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร จะเป็นบริษัท หรือ จะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือ รับใช้พระเจ้า เราก็จะทำอย่างเต็มกำลังของเราอาเมนไหมครับ เราก็จะทำอย่างเต็มกำลังเรามีความคิดขนาดไหน ก็จงทำมันสุดขนาดนั้น เรามีความรู้หรือเรามีปัญญามากขนาดไหน เราก็จะทำมัน อย่างสุด ขนาดนั้น อาเมนไหมครับอาจารย์ที
อาเมน
วันนี้ พระเจ้ามอบหมายให้เราทำอะไร เราทำได้แค่ไหน เราก็จะทำสุดกำลังแค่นั้น เราทำได้แค่ไหน เรามีความรู้แค่ไหนเรามีปัญญาแค่ไหน เรามีกำลังมากแค่ไหน เราก็จะทำมันอย่าง สุดของเราอาเมนไหมครับ
อาเมน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนจะมีกำลังเยอะกว่าบางคนมีปัญญามากกว่าบางคนมีความรู้มากกว่า ไม่เป็นไรแต่เรามีแค่ไหน เราทำมันอย่างสุดกำลังนั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญอาเมนไหมครับ
อาเมน
พระวจนะของพระเจ้านะครับเน้นที่ว่ามือที่ลงมือทำเน้นที่มือของเรา มือของเราที่ลงมือ ทำ พร้อมกับกำลังของเรา บวกกับความคิดความรู้และปัญญา ในงานที่เราได้ทำอยู่ งานที่เราจับ เรามีกำลังแค่ไหน เรามีความรู้แค่ไหน เรามีปัญญาแค่ไหน เราก็จะทำงาน นั้นเต็มกำลังของเรา
อาเมน
มีบุคคลในพระคัมภีร์คนหนึ่งนะครับ เป็นคนง่อย เดินไม่ได้ มือก็ใช้งานไม่ได้ พระคัมภีร์ระบุว่าต้องใช้4คนในการ อุ้มเขา จำได้ไหมครับ ต้องใช้4คนในการอุ้มเขา และผมเองก็นั่งคิดเล่นๆนะครับ ว่าคนง่อยคนนี้ น่าจะอ้วน เพราะว่าต้องใช้4คนในการอุ้ม ในการแบกเขา ต้องใช้กำลังถึง4คน ถ้าคนผอม ใช้แค่คนเดียวหรือ2คน ผมนะครับแบกปูนกี่กิโลครับ50กิโลแบกได้สบายครับ แค่คนเดียวนะครับแต่คนนี้ต้องใช้ถึง4คน น่าจะอ้วน ทำไมถึงอ้วนเพราะว่ากินนอนกินนอนสบายไหมครับ สบายอยากสบายแบบนี้ไหมครับ อาจารย์ที่อยากสบายแบบนี้ไหมครับ ถ้าไม่อยากสบายแบบนี้ อย่าบ่นในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำ
อาเมน
อย่าต่อว่าพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ให้เราทำ ถ้าไม่อยากจะสบายแบบนี้ มือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำมันอย่างเต็มที่
อาเมน
ขอให้มือของเรา เป็นพระพรกับคนอื่นให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อาเมนไหมครับ มือของเรา จะเป็นพรให้กับผู้คน เป็นพรให้กับครอบครัว เราทำได้แค่ไหน เราก็จะทำมัน สุดกำลังแค่นั้น และพระคัมภีร์ระบุต่อว่า ในแดนคนตาย หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว ไม่มีงานให้เราทำไม่มีความรู้ไม่มีความคิด ไม่มีปัญญา ผมอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้น ไม่มีการงานหรือความคิดหรือความรู้หรือปัญญา งาน มีแต่บนโลกนี้เท่านั้น อย่าท้อ พระเจ้าเป็นกำลังของข้าพเจ้าอาเมนไหมครับ พระเจ้าเป็นความหวังของข้าพเจ้าพระเจ้าเป็นกำลังของข้าพเจ้า วันนี้อยากจะหนุนใจเราทุกคน และหนุนใจ เราเองนะครับที่รับใช้พระเจ้า สิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำ เราทำได้แค่ไหน เราก็จะใส่ พละกำลังของเราความคิดของเราความรู้ของเรา ในสิ่งที่พระเจ้าให้เรารับใช้อยู่นั้นอาเมนไหมครับ เมื่อวาระสุดท้ายของเรามาถึง เราจะพูด อย่างเต็มปากเหมือนอาจารย์เปาโลนะครับปรากฏในพระธรรม2ทิโมธีบทที่4ข้อที่7นะครับกล่าวแบบนี้ว่า ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจนครบถ้วน ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว อีกรอบหนึ่งนะครับ2ทิโมธีบทที่4ข้อที่7ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจนครบถ้วน ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว คำพูดของอาจารย์เปาโลนี้ จะเป็นคำพูดของครอบครัวของเราด้วยอาเมนไหมครับ และจะเป็นคำพูดของทุกคนด้วย ว่าข้าพเจ้าต่อสู้อย่างเต็มที่แล้ว ข้าพเจ้าต่อสู้อย่างเต็มกำลังแล้วอาเมนไหมครับอย่างเต็มกำลังแล้วข้าพเจ้าวิ่งแข่งจนครบถ้วนแล้วและข้าพเจ้าก็ได้รักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไว้แล้ว วันนี้ ขอให้พระเจ้าใช้มือของเรา ใช้มือของพี่น้อง ให้เป็นพระพรให้กับคนอื่นมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ พระเจ้าจะใช้มือของเราณสถานที่ที่นี่ พระเจ้าจะใช้มือครอบครัวของเราณสถานที่ที่นี่คือคริสตจักรบางแตน ปรารถนาเหลือเกินที่คนจะมารู้จักกับพระเจ้า ผ่านทางสถานที่ที่นี่ จะมารับความรอด จะกลับมาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยมือของเราที่เราตรากตรำอาเมนไหมครับ ทุกวันนี้ ที่ผมปลูกต้นไม้ ลงต้นไม้ ลงดอกไม้ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ สวยงาม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผู้คนนั้นเข้ามาจะได้พบกับพระเจ้า ได้เข้ามาพักสงบทั้งร่างกายและไฟจิตวิญญาณ แต่ถ้าไม่มีคนมาเลย มีประโยชน์ไหมครับอาจารย์ทีครับมีประโยชน์ไหมครับไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าสถานที่ที่นี่เป็นสถานที่ของพระเจ้า ถ้าคนไม่ได้เข้ามา ถ้าคนไม่ได้รับความรอด สิ่งที่เราทำไปมีประโยชน์อะไร ฉะนั้น เราจะใช้มือของเรา เพื่อเป็นพรให้กับคนอื่นเพื่อคนจะได้มาพบกับพระเจ้า ฉะนั้นวันนี้ ขอพระเจ้า อวยพรเราทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ